โอ้ มาหยังเนาะ มานี่เนาะ <laughs> ทีมงานข่อยพากันเฮ็ดหยังบาดนี่ โอ้ กำแพงล้ม กำแพงล้ม ฝนตกห้ามกำแพงล้มติ หื้อจังไหนก่อนเดี๋ยวนี้ บ่พอ โอ้ย รถเกาะ โอ้ย มา โอ้ นี่ นี่ เอา ตีเป็นเลขอย่างเดียว รถหกล้อเกาะกำแพง พ่อใหญ่อูดเราเฮ็ดบอกเลขบ่ พ่อใหญ่อูดบอกเลขบ่เนี่ย เอ้า
เอาเชือกมา เชือกท้ายรถมา เชือกท้ายรถมา
นี่เรียกเอาข้างคอนี่แหละ 8338
เนี่ย อยู่ข้างศาลพระภูมิพอดีเลยนี่
ไปไหม กูเรียนเขาดีก็
ปาเจโร่ก็อันนี้ออก
เต้ ปาเจโร่มองนี่เต้ แม่น มองในรถหกล้อ เอ้า ปาดโธ่ ว่ามันเสียงฮ้องอีหยังฮ้อง เออ รถเกาะ
หยุด หยุด กับฟังหัวหน้าไม่ได้เหยียบ
เอาระวังเด้อ ระวังเด้อ เอาถอยก่อนว่า ถอยก่อน แล้วจะเอาเขาไปใส่นี่
เดี๋ยวเขานี่
เขามองเก้านี่
เอารถ
แน่ เอาออกก่อนทางก่อนปัง
ตรงเลยก็ตรงเลย
ยาวไป ยาวไปสั่น เลขลาว เลขลาว ว่าสั่น พูดเลขกัน มีแต่เลขลาวอยู่นะ โอ้ ซื้อบ่ถืกหลายแล้ว บ่อยากซื้อแล้วล่ะ เลขก็ดี
กออีกแล้ว เขามาล้มกออีกแล้วมาเนี่ย
กออีก
ว่ากันเราไถถอยทางนี่แหละแล้วว่า
มุมเก่าว่าหั่น
เออ
มุมเก่านี่ล่ะ
เวียงว่าหั่นนี่ล่ะนี่
วิดเลยว่าหั่น
ไปตู้ด่างรถตู้เลย
แน่มาให้แต่วิดบึ้มโลดเนาะ
เออ เงินหลายว่ะ
เอ้ย จักว่ากดกล้องบ่ทันตอนเพิ่นเกาะ ลงงามๆ ตัวบุ้ยโลด <laughs> บ่แม่น มันฝนตกแล้วมันนั่น มันโยดว่า ว่าซั่น แน่มาพุ่นรถหกล้อพุ่นเกาะเอา เต้ เอา ยังก็นั่น 83 64 35 ปาดมาหลายตัวแท้ สิบ่เบิดเป็นอัน ปาดโถ เลขหกตัว
ข้าวเหนียวบ่
ผู้ใดมักสองตัว สามตัว สี่ตัว ซื้อเอาโลด
ข้าวเหนียวเจ็บ
หน้าสำนักงานหมอลำหนูพันธุ์วิเศษศิลป์พี่น้อง รถเกาะ
จะได้หามเสาขึ้นแล้วก็แล้วเอาปิดไปเข้าปิดไปทั้งนั้นเลย
ถอยมารอบสองก็มาเกาะอีกเลย คันบ่ล้มมันเกาะ
มึงจะเฝ้าที่ตีนกู
เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์กันแม่ โอนเงินก่อน
โอ้ แดด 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 แดด
โอ้ ถอย ถอยออก
ว่า ระวังทับขาเด้
ถอยออกนี้ ถอยออกนี้
เอาไป
เย้ ออกแล้ว
ทำเลยต้น กูเดี๋ยวไปทำ ช่วยว่าด้วย เมี่ยงอยู่นี่หรอก เดี๋ยว
โอ้ ระวังทับขาเด้อ
มึงอะลบ มึงอะเดี๋ยว
เออ แตกแล้ว แตกแล้ว แตกแล้ววันนี้ เอา เบิดฟ้าเบิดฝนจังมาเฮ็ดให้เพิ่นใหม่ จังมาอันใส่กำแพงให้เพิ่นใหม่
หาหยังมาค้ำไว้ซุมื้อนี้
หาเหล็ก
เพิ่นอยากได้กำแพงใหม่ซื่อๆดอก ปู่เพิ่นอยากได้กำแพงใหม่ เออ ปู่เพิ่นอยากได้กำแพงใหม่ อย่าลืมเด้อล่ะ ซื้อเลขอะ ถืกแล้วก็ออกเงินพร้อมกัน มาเฮ็ดให้เพิ่นใหม่ โอ้ แดด แดด แดด
ลงครับ เดี๋ยวนี่
อยู่หน้าศาลพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เอา ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อนี่เด้อนี่ ความเชื่อส่วนบุคคล เออ ขอหม่องนี่ล่ะ ขอปุ๊บรถ กำลังสิเอารถไปอันใส่อันเวที เอาไปเวทีนะครับ ในรถบัสก็สตาร์ทแล้วนี่ เพิ่นสิเคลื่อนย้ายแล้วนะครับ สำนักงานตอนนี้แดนเซอร์กำลังเข้ามานะครับ สิมาซ้อมกันนะครับ เออ ตั้งขึ้นระบาดนี่พี่น้อง <laughs> หกล้อพญาอูดเอาล้มเป้งเก้งเลยว่างั้น อ้วนไปจอดอยู่บนละ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตบาดคำกับพี่น้อง บาดที่นี่สิได้เดินทางกลับอุบลกลับเขมราฐได้บัดอาจารย์ร้อยกะถ่ายคลิป มาถ่ายคลิปอันรถหกล้อพญาอูดนะครับ เพิ่นตำ เพิ่นถอยเกาะ บ่แม่นตำดอก ถอยเกาะกำแพงนะครับ บุ้มโลดบาดหนึ่งก็เลยสังกะสีมาตั้งไว้หั่นล่ะพี่น้อง อ่ะ ตอนนี้ก็ให้ลูกๆให้น้องๆนะครับ ให้ลูกๆให้น้องๆเฝ้าสำนักงานซะก่อน ทีมงานแดนเซอร์ ทีมงานหมอร้องหมอลำนะครับ บางส่วนก็กลับบ้านกลับซองก็มี อาจารย์ร้อยก็เลยสิได้ขออนุญาตกลับอุบลเขมราฐก่อนบัดนี้นะครับ นี่สำนักงานหนูพันธุ์วิเศษศิลป์ บ้านหนองบัวน้อยนะครับ อำเภอเมืองนะครับ ตำบลหนองตูม บ้านหนองบัวน้อย ตำบลหนองตูม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ณ สำนักงาน อาจารย์ร้อยก็สิได้เมือบ้านซะก่อนนะครับ หนังเข้มว่าสิเอาลงขายนำเพิ่นนี่ ปลาแดกบอง ปลาแดกตอนว่าสิเอาลงนี่ก็บ่ได้เอาลง <laughs> จักว่ายากหยังแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นสั่งซื้อทางออนไลน์ก็คือมิดแต่น้อ อันผู้ใดก็อันผู้ยูเซอร์อันเหรียญทองนี่เนาะ ติดต่อมาหาข่อยแหน่เด้อ พี่เหรียญทองเอ๋ย เพิ่นเอาหนังเค็มมัดหนึ่งกับอัน เอาให้นักดนตรีมื้อนั้นนะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้จ่ายเงินดอก เพิ่นว่าสิมาเอาปลาแดกบองอีกซั่นเด้ ก็เลยบ่ได้ติดต่อบ่ได้ เพิ่นก็บ่ติดต่อมาเลยนะครับ อาจารย์หลอยสิได้เมือบ้านซะก่อนซะเด้บาดนี้นะครับ มันติดต่อกันบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดซะเด้บาดนี้นะครับ เงินคำก็บ่ทันได้จ่ายกันซะเด้ เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเฮา เอา ไปเมือบ้านซะก่อน สิไปแวะหาลูกชายอยู่อำเภอคำม่วง แล้วก็สิไปให้กำลังใจ สิไปแวะหาลูกชายอยู่อำเภอคำม่วง สิไปให้กำลังใจทีมงานศิลปินผู้ไทยเปิดวงมื้อนี้นะครับ ไปหาแซกกี้นะครับ น้องแซกกี้กับน้องฟลุก พระเอกฟลุก แล้วก็นางเอกสาวน้องเพลงนะครับ สามคนผู้ใดอยู่หั่นนะครับ ที่อยู่ศิลปินผู้ไทย แล้วก็มีศิลปินใหม่เก่าแน่ ทีมงานที่ฮู้จักมักคุ้นกันก็อยู่หั่นก็หลายคนอยู่นะครับ แต่ว่าทีมงานน้องๆ ที่เพิ่งเข้าไปก็มีพระเอกฟลุก พระเอกฟลุก แล้วก็แซกกี้ แล้วก็น้องเพลง น้องเพลงพิณนะครับ น้องเพลงนี่ล่ะ ที่เคยอยู่นำกันนี่ล่ะ แต่ว่ามื้อปิดวงก็ไปอยู่ แต่ว่านี่เปิดวงก็สิไปเล่นนำเพิ่น ว่าสิไปหาลูกชายพอดีครับ สิไปหาลูกจารย์หลอยพอดีล่ะนะครับ ทักบอกอาวสูงก็บ่รับสาย โทรหาก็บ่รับ ว่าสิไปหาอยู่เฮือนก็ย้านบ่เห็น ย้านบ่อยู่ ก็เลยบ่ได้ไปหากันซ้ำ อาวสูงเป็นตาซัง ว่าสิไปบอกเพิ่นกันว่าคันมีจิโปมเอามาฝากแหน่เด้อ เพิ่นว่าอาวสูงนะครับ ก็สิได้หาจิโปมมานำนั่นล่ะนะครับ เอาแบบใส่ขี้แล้วมันยังไงนะครับ เอาไปออกเดินทางพี่น้อง บาดนี้ขออนุญาตบาดคำเด้อคลิปนี้นะครับ อันอิหยังก็บ่แม่นว่าบอกเลขเด้ หมายถึงว่า <laughs> ไม่งมงาย แต่ว่าเสี่ยงดวงซะเด้ บ่งมงายแต่ว่าเสี่ยงดวงพี่น้องนะครับนี่นะครับ รถหกล้อพ่อใหญ่อูด จะได้จังฮ้องกัน เออ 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 อยู่บึ้มระบาดนึงกำแพงหรูบัวโลด <laughs> สงสัยปู่เพิ่นอยากได้กำแพงใหม่ ถืกเลขเบิ่งแหน่นะจักงวดเนาะ ว่างั้นก็ โอ้ย เลขออกเมื่อวานนี่ก็บ่ถืกซ้ำนะครับ 77 เลขทะเบียนคันนี่ล่ะ นี่เบิ่ง เบิ่ง สิเอาให้เบิ่ง เลขทะเบียน 77 นี่ เบิ่งเด้อ สิเอาให้เบิ่งเด้อ เลขทะเบียนรถจารย์หลอยนี่ 77 นี่พี่น้องเอ้ย เอ้ย เมื่อวานนี่บ่ถืกซ้ำ ซื้อก็ซื้อตัวอื่น บ่ได้ซื้อเลขเจ้าของ เลขรถซ้ำ นี่ปลาแดกบองหนังเค็มก็ยังบักหลายอยู่นี่นี่ อยู่ในถังนี่ก็แม่นครับนี่ ปลาแดกบองแน่ ปลาแดกตอนแน่ หนังเค็มแน่ พุ้นน่ะ ยังอีกเป็นบักหลายเลยครับพุ้น เอา ฝากพี่น้องป้องปายครับ ผู้ใดอยากได้ก็ทักมา เดี๋ยวอาจารย์หลอยก็สิส่งให้ เลขออกเมื่อวานนี่ หมาขี่รถนี่ <laughs> เอา ซ้อมต่อแล้วเด้อลูกๆ เอ้ย เพราะว่าเมืออุบลจะเข้าอาจารย์นักดนตรีก็อยู่ครบทีมนะครับ นักดนตรีก็อยู่ครบทีมนะครับ เอารถออกมาพี้ เพราะว่ารถพ่อใหญ่อูดเพิ่นสิถอย เพิ่นสิจัดระเบียบทางพุ้น อาจารย์หลอยก็เลยรถมาจอดพี้นะครับ ก็เลยถ่ายคลิปให้มันจบ สิได้ออกเดินทางนะครับ อยู่สำนักงานก็มีแดนเซอร์นะครับ มื้อนี้ก็สิเข้ามาหลายอยู่นะครับ เมื่อวานก็เข้ามาแล้วทีมหนึ่ง มื้อนี้ก็สิเข้ามาอีกนะครับ น้องๆ แดนเซอร์นะครับ มาถึงสำนักงานแล้ว แล้วก็อาจารย์นักดนตรีนะครับ ส่วนหมอลำนี่ก็ น่าจะประมาณออกพรรษาแล้วก็สิแตกบึมๆ เข้ามาบาดนี้นะครับ วันที่ 7 ที่ 8 นะครับ จารย์หลอยก็สิได้กลับมา สิเมือบ้านออกพรรษาซะก่อนซะเด้ ฮะ โอเคครับ คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำเอาส่ำนี้ละเด้อ เดินทางก่อนบาดนี้ไปหาลูกชาย เดี๋ยวสิถ่ายคลิปลูกชายให้เบิ่ง ใหญ่ปานใดแล้วลูกชายข่อยนะครับ แล้วก็สิไปถ่ายคลิปอยู่สำนักงานวันเปิดวงเปิดฤดูกาลของหมอลำศิลปินภูไทด้วยนะครับ อ่ะ โอเคครับ บ๊ายบาย